แต่เขาก็มาห่อข้าวต้มซอยเพิ่น
ใส่ พามาเบิ่งเขาเจ้าซิดเบ็ดพี่น้องโอ้ตาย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 หล่นหล่น
เราคือได้หลายแท้
ปื๊ด
ได้จักโตได้
มีแต่แม่ไข่เด้อ
เออกะติดอยู่นี่
ใส่เบ็ดเจ้าจักหลังเดี๋ยวนี้เบ็ดเจ้าจักหลัง
นี่นี่ นั่นเด็ดลังหนึ่งหน่อยๆก็บ่ติดมันน้อยมันตับ
มันกินบ่หลังน้อยๆนะ
ว่าสิเมียน่ะเด็ดมาบางหัน
เอามันคือสิเมียเร็วแท้
เอามักเมียก็เบิด
<laughs> เงียบเบิดแล้วติ
ฝนตกกันเด้
บ่มัน อุ๊ยปลาบ้วย
ฮะ
ปลามันบ้วยขึ้นมาหั่น
มื้ออื่นสิมายกสะดุ้งอยู่บ่มื้ออื่น
ฮะ
มื้ออื่นสิยกสะดุ้งอยู่บ่
นั่นเด็กเขาเจ้ายกยุ่นดิ นั่นเด็กมันดึงแล้ว
โอ้ยนั่นดิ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 
นั่นเด้นั่นเด้ยายยาย
อุ๊ยปลาอุ๊ย
อุ้ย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 
โอ้
อุ้ยเหลืองหุยเลย
อุ๊ยแม่แม่เอาอีกนะเอาอีกนะ
เอาแล้วเอาแล้วนั่น
เอาเอาเอาแม่
ไปแล้วไปแล้ว
โอ
อุ๊ย
อุ้ย
้ ยหลุดแล้ว
อุ๊ยอิหยังวะคือตัวใหญ่แท้
อ๋อก็ได้กัดจังซี่ล่ะ
อุ๊ย อุ๊ยปลาหลายหลาย
ที่เราก็ ที่เราก็เจ้าเมีย
บุ้ยเราคือเก่งแท้อุ๊ยมาซิดเรากันน่ะ
เอานั่นดิ
แม่ไข่พร้อมเด้อแม่ไข่พร้อมเด้อ
ที่เราตัวที่จังซี่ล่ะ นี่ได้
บู๊เป็นเป็นเป็นเครื่องโลแล้ว
คุณน่ะอุ้ยแล้วแรงเลย
จะเอาไปใส่หม้องบ่หั้นกันน่ะตัวใหญ่ใหญ่แหมบ่หั้นแหม
ใส่
มันลากไปบ่หั้น
อุ้ยอุ้ยมันกำลังตอดอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เอ้ยแม่นอยู่บ่
แม่นแม่น
ก็สิแม่นบ่ล่ะ
แม่นอยู่ดอกเดาหลายคันแม่นมันก็ยวบๆแล้วตั่ว
ติงพี่ติงไม่ กะทิอยู่นี่ล่ะ
คือจั่งมันลากพร้อมลงไป อุ๊ยว่างหั้นแหมตอดพร้อมกันเลยปากกาใหญ่แน่ๆเลยว่ะ
เออปากกาใหญ่ล่ะมัน
คันเหยี่ยกุ้งคือสิกินดีเนาะแม่เนาะ
บ่เขาเจ้าเอาเงี้ยกุ้งมาเฮ็ดอยู่ทาง
ได้บ่
ได้อยู่ว่าซั่นนี่ได้เงี้ยนะ
ใกล้เบิดแล้วติเงีย
นั่นนั่นนั่นแม่นบ่นั่น แม่แม่นเดะนั่นแม่นเดะนั่น แม่นบ่รึจั่งใด
อืมแม่นแม่น
แม่นไปใส่บ่มี
อุ้ยมันอุ้ย
โอ๊ยมันร่อนแล้ว
มันหล่อนแล้ว
มันบ่มี
ตอนนี้เขาเจ้าซิดอยู่บ่ที่ว่าเหยี่ยกุ้งอยู่พู้นน่ะ
โอ้เขาเจ้าว่าสิอยู่ทางใต้พุ่น
เขาเจ้าซิดอยู่บ่เดี๋ยวนี้
บ่ล่ะแต่หลายมื้อแต่โดนแล้วแต่ฝนบ่ตกพุ่น
อ๋อ อ๋อ
อันพ่อใหญ่อันเราเอาเบ็ดฝรั่งมาเฮ็ดแล้วว่า คือว่าเอาเงี้ยกุ้งมาเฮ็ดโอ้จักสิไปหาใส่กุ้ง
แฮ่งอันรินจั่งซี้ข้อยว่ามันแฮ่งกินดีเนาะ
อือ
อุ๊ย
หวัดดีพี่น้องเลย
ก็นั่งอยู่นี่ล่ะ
สวัสดีครับพี่น้องคาแต่ฝอยเรื่องอันนี้มาเบิ่งเลาค่ะสวัสดีครับพี่น้อง
อยู่ไสเห็นอยู่ไสว่าหั่น
ไผ
อันไปอยู่ไสว่าหั่น
โอ๊ยก็หัวกะมา
บ่ เห็นเจ้านี่ล่ะก็เลยลงมา
เออก็ขี่รถไปว่าสิอั่นมาเบิ่งคนก็เลยเห็นเจ้านั่งอยู่นี่โอ๊ยจำจำเลาได้อยู่ก็เลยมาไปเบิ่งเลากันนะเลาคือเป็นตาได้ดีแท้
อืม
จำได้ตั้งแต่เจ้านั่งใต้ร่มไม้พู้น
เออมื้อวานนี้อุ้ยได้หลายอยู่มันบ่ตัวใหญ่
อยู่ทางพี่โตใหญ่ติ
อันนี้ห่อข้าวต้มซอยเพิ่นเอาอื่นมีบุญนะ
อุ๊ยมันว่างหั้นมันปลาอิหยังลากมันต้องต้องเป็นปลาใหญ่
โอ้ยก็จักล่ะ
ต้องเป็นปลาใหญ่แน่
ก็บ่ได้เบิ่งนี่เด็กก็เสียบจั่งซี้ล่ะ
คือแต่มาเสียบใหญ่กะด้อกะเดี้ยแท้ล่ะแม่ ปลาโดพู้นบ่นั่นรึจั่งใดเดี๋ยวนี้รึสิกิน
ก็เสียบจั่งซี้ล่ะจั่งเหลียวเห็นบ่อึดดอก
มันจั่งสิงาบกินบ่
โอ้หลังนี่หลุดเนาะก็คือว่าขึ้นให้เพิ่นเบิ่งแหน่ตัวใหญ่ๆน่ะ
เนาะขึ้นมากันน่ะตามตามขึ้นมากันน่ะ
ตัวใหญ่ขึ้นมาจังเบิ่ง
แสดงว่ามันเลิกคักบ่เจ้าเฮ็ดแบบเบ็ดยาวคักคักเลย
เฮ็ดใหญ่ปลามันอยู่ลึกปลามันบ่อยู่ตื้นเด้บ่มันเงี่ยมดแดง
อืม
อืม เหยี่ยมดแดงจั่งเฮ็ดรอยบ่
เงี่ยมดแดงให้ใส่ซัวนี่ซัวนี่ถ้าใส่เลิกหลายมัน
นั่น
อืม
ก็สิอันบ่นั่นดึงขึ้นบ่ได้อันนี้จมเลิกเท่าใดยังดี
เรา
บู๊เลาชำนาญเลย
เพราะว่าอันมันสิได้ปลาอยู่น้ำดินปลาหลาดปลาโหลด
เคยได้ปลาหลาดอยู่บ่เป็นตาหลายเนาะอุ๊ย
ได้
อีหลีนี่
เมื่อวานนี่ก็ได้ตัวหนึ่ง
เอานะ
ตัวใหญ่
อุ๊ย บ่เป็นตาตึกสะดุ้งเดะเนาะ เป็นตามาเฮ็ดคือเลานี่แหม
ฮะ
เป็นตาบ่ตึกสะดุ้ง
นั่นนั่นนั่น
ดึงแล้ว
ไสไสเดี๋ยวนี้
แม่แม่
ตัวใด
มันก็แก้ไปสั่นล่ะ
มันยุดยุดแล้วนั่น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 
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
โอ้ยร้อนไปแล้วดึงไปแล้วพอติด
อุ๊ย ปลาอิหยังวะ
อุ๊ย <chuckles>
เนาะ
เอาใหม่กันน่ะเอาใหม่กันน่ะ
แหมเงี้ยไปบ่
ดูเข้าไปอีกจักหน่อย อุ๊ย ปลาอิหยังพี่น้องเป็นตัวใหญ่ใหญ่
อืมกัดเงี้ยกินไปละเด้เหลีย
ข้อยว่าปลาหลาดบ่รึจั่งใดวะ
จังว่าว่าเนาะ
บ่บ่บ่ ปลาหลามัน
ปลาหลาดบ่นั่นดอก
ปลาหลาดมันต้องติดอยู่แล้วบ่
แม่มันเอาลงคอแล้วบัดนี้
ปลาหลาดมันต้องติดปลา
อิหยังรึมันปลานี่บ่ ปลากาเหรอ
ปลาก้าปลาขาวปลาก้าปลามันนั่นล่ะปลาปลาหลาดมันที่แหมกินเลย
อืม แบบแหบนี่คือติดเลยแม่นบ่
ปลาหลาดน่ะคันมันกินน่ะมันสิก้นสั่นจังซี่ได้ทอยน่ะ
อุ๊ยล่ะ อืม
กิ้งดิ้งขัดไปลอยๆจังซี่ปลาขาว
โอ้ เพิ่นเบิ่งออก
สั่นกิ้งดิ้งจังซี่มันสิปลาปลาปลาโหลดปลาอีหยัง
โอ้นั่นๆๆๆตอนทาง อืม ๆ ๆ
สังเกตเบิ่ง
กินบ่คือกันเนาะ
เกตเบิ่งแล้วนั่งก็นั่งจังซี่ล่ะเพราะเขาเจ้าตึกสะดุ้งเขาเจ้าตึกไปทาง
อุ๊ยเป็นตานั่งอยู่ คันนั่งคือเจ้าจั่งซี้นั่งอยู่ กินดีเป็นตาหน่ายเว้ย
ฝนตกมันก็จีคันมันนั่น
แดดแดดนี่
คือสิแซ่บเนาะมัน
มันเงียบโดนโดน
แดดแดดนี่คือสิกินดีเนาะ
ว้าย ฝนตกแล้วเนาะกินดี แดดมันกินดีอยู่บ่แม่ บ่ดอกเนาะ
เมื่อมันก็จีมันก็สิแล้วแต่
อืม มันแหบอยู่เนี่ย
มันแหบอยู่บ่ แม่นอยู่บ่
มันงับงับอยู่
แหบหรือบ่
แม่นอยู่บ่ บ่แม่น
มันบ่แหบดอกมันแหบมันสิ
แหบมันสิคือว่างหั้นแหล้ว ลากจั่วลงไป
อืม
ข้อยว่าปลากาแหล้วเนาะเนาะ
ปลากาปลาขาวปลานี่ล่ะ
ปลาขาวเคยได้อยู่บ่
ได้
อืม
ปลาขาวได้ปลาขาวแม่นมันหลอนแล้วบ่
ตัวเนี้ย
บ่
ป๊าดยาว
บ่หลอน
ยาวลาดปาดอยู่ เป็นตาปลาตื่นนี่เนาะ โอ๊ย บ่กินดอกเด้องูติ
อีหลี
บ่
เออปลาหลาดปลาหยังก็กินตัวใหญ่จังซี่ล่ะ
แม่นบ่ เอี่ยนเคยได้บ่เอี่ยน
บ่
คันได้เอี่ยนคือสิโพดเนาะ
อืมมันร้อนแล้วบ่น้อยหลายก็บ่เอาแล้วเนาะมันบ่นั่นบ่ติงน้อยๆเนี่ยบ่ติงต้องเอาเงียบที่ติงเงียบติงบ่ติง
ต้องให้เหยื่อมันตีนำบ่
บ่ติงก็ถอดทิ้ง
สิแม่นความเลาล่ะ
เงียบ่ติงนี่
ก็ติง ๆ ก็ล่อมันน่ะมากินนั่นเด้
เออคันเงียบ่ติงก็ทอดทิ่ม
อืม แต่บ่ติงมันก็บ่กินแหล้วมันก็
อืมมันก็ว่าเงียตายเงียหยัง
แม่น
อืม ชวนยายเอมมา อั่น สีดปลาเนาะ
ยายเอมเลาว่าซั้นเลามา อุ๊ย แม่นหยังคือบ้อนบ้วนมา
ชวนยายเอมมาสีดปลา
ป๊า
ไม่ไหวดอก
เหี้ยเจ้าแหม ยาวลาดฟาดเบิดเลยว่าหั้น
ตีน้ำกัน
อ๋อ เอิ้นบ่แม่นี่เขาเอิ้นอิหยังนี่ เอิ้นหยัง ตี ๆจั่งซี้เขาเอิ้นหยังแม่
เอิ้นปลาบ่
ฮะ
เขาเอิ้นหยังนี่ ตีตี
ตีตีปั๊บปั๊บ
เอิ้นมันมาบ่รึจั่งใด
เอื้นมันมาเขาก็เรียกป่า
อุ๊ย โอ
มันก็ได้ยินน้ำบ่อนปั๊บปั๊บปั๊บมันก็มา
้ อุ๊ย ข้อยสิเฮ็ดคือเจ้าอยู่
มาเบิ่งปลาโหลดปลาหยังมันบ่บ่นี่เดี๋ยวบ่มันเงียมดแดงกันเงียมดแดงมันค่อยนิ่ง
บ่ต้องตีเลยแม่นบ่ โอ้
เอาไว้ตอกน้ำมันนี่ลงเล่นน้ำเฉย
อืม
บ่มีปัญหากันเงียเดียน
อืม
น้ำไหลน้ำหยังก็ซิดตามสบาย
อืม โอ้ ข้อมูลเลาดีมาก
ฝนตกฝนลงกะฝนตกฝนลงกะบ่งี้เดียนนะ
อืม
อันนี้แนวอื่นมันสิบ่กิน
โอ๊ย ปากกาจั่งสิไปแกงใส่หน่อไม้ส้มเนาะแม่เนาะ
ว่าสิเมียล่ะ
เอ้า สิเมียแล้วบ่
เอาก็สิก็ว่าสิเมียล่ะมันก็สิค่ำแล้วบ่แม่นบ่
จักโมงแล้วบุนี่ข้อยก็บ่ได้เอานาฬิกามา สิบ่ใกล้ห้าโมงแล้วบ่ฮึ
จังไหนก็เลิกแล้วเด้
ส่ำนี้ก็แล้วแล้วนี่เนาะ แกงใส่หน่อไม้ส้มเนาะแม่เนาะ คือสิแซ่บเนาะ
มาแล้ววังเอ้วางวังได้ใดหันฮอกข้าวต้มมาแล้วก็ไปเสียหาชีวิตกันนะก็เอามาคนเอาเงียอยู่นี่
อืม อืม
คนเอาเงี่ยนำฝั่งเลยติ
อ่านคนเอาอยู่ห่มใหม่น่ะ
ไปเบิ่งเขาเจ้าอันนั้นปะ
ไม่ได้เสียม
ไปเบิ่งเขาเจ้ายกสะดุ้งไป
ได้เสียม
ยาย ผู้ใดเกาะแม่อยู่หั้นยกสะดุ้งแม่นบ่
แม่นางแม่นั่นน่ะแม่นาง
บ่
แม่นางกับแม่อันพรเพิ่นมานั่น
สองสองคนบ่
สองคนเพิ่นยกไปน้ำฟังหรือจังใด
เออ ไปเบิ่ง ไปเบิ่งปะ ไปเบิ่งเพิ่นปะ
ได้อยู่เด้
เออ ห่าเที่ยปลามันโดดเข้าเพิ่น
หวัดดีแม่แหน่น่ะ ไป
ไป ไปเด้อแม่ เดี๋ยว เดี๋ยวสิมาถ่ายเอาใหม่ขอบคุณหลายหลายครับผมแม่
จ้า
ครับ
สวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไปโชคดีโชคดีโชคดี
<laughs> ครับผม
เดี๋ยวสิมาถ่ายเอาใหม่
มันหมานเด้อ
เดี๋ยวมาถ่ายเอาใหม่
จ้า เดี๋ยวจังน้อยก็กลับบ้านคือกัน
ครับ
ครับ
เจ้าได้อยู่เดะ
โอ้ยว่า
นั่นเด้ นั่นเด้ ปากกาน้อย
ไปมาของนั่นละ
เอ้า บ่เอาเลยบ่ ไส ไสยกเบิ่งแหน่แม่ได้หลายปานใดล่ะ
บ่บ่ทันได้นั่นน่ะมันบ่ถือ
อ๋อมันบ่ถูก
เอาหัวกะมาบ่หรือจั่งใด
เออมาโดนเติบเลย
เอ้า บ่ค่อยเข้าของเลาอีหลีเด้อเนาะ
อืม
มื้อวานเลาได้อยู่เดะวาน
ฝนตก
ฝนตกตกจั่งซี้มื้ออื่นมันสิมาบ่น้อ เอ้า แม่นหยังคือส่องสะดุ้งพู้น อันผู้ใดอยู่ทางนั้น
เออเพิ่นไปเอาลงของเพิ่นเพิ่นย่อให้ของผู้หนึ่งไว้หั่น
โอ้ ยกไปเรื่อยน่ะบ่
เออ
ได้ยากแท้วะ
ก็ธรรมดาแหละ
ฝนนี่รินนี่แทนที่มันสิมาเดะเนาะ
เออ
อ้าวบ่
อืม
ข้อยก็ว่ามันฝนตกแล้วมันสิมา
ฝนตกมันบ่แล่นจั่งซี้บ่
บ่แล่น
เอ้า แปลกเนาะ ทางเราฝนตกแล่นเนาะ
เออ
เออ ข้อยไป
ทางเรานี่ฝนตกนี่ปลาแล่นไวเลย
ฝนตกนี่ปลาแล่นเดะแม่ ทางข้อย
โอ้เขาเจ้าอยู่ไส
น้ำชีพู้นแหม อยู่น้ำชีพู้นเดะ
อ๋อทางฝาหลายๆ
ฝนตกจั่งซี้นี่ โอ๊ย ปลาแล่นเลยเดะนี่
ทางนั้นแล่นมันอึดฝาบ่ค่อยมีปลา
นั่นเด้นั่นเด้
นั่นเด้
นั่นเด้
<laughs>
เอ้อ ปลาขาวมน
มันอึดปลาทางนั้นบ่คือทางพู้น
กว่าสิได้หมกเนาะ
เออยังอยากมาอยากมาเลย
มันก็มันเนาะฮึ
เอออยากมาอยากมาตึก
มื้ออื่นสิมาอีกอยู่บ่มื้ออื่น
ถ้าฝนตกก็บ่มา
เป็นตาอยากมาแท้ว่ามื้ออื่นมาบ่เรา
ยามมื้อเช้าบ่
โอ๊ย ยามมื้อเช้าแม่ก็บ่
อันลมวีวีน่ะจั่งมาลมฝนบ่ตก
อื
โอ้ ลมวีวีมันเข้าดีบ่แม่
ม
ปลาสิอวยแล้วนะ
อืม
มันเดือนสิบเอ็ดแล้ว
เพราะมันอยากมาก็มาเดะเนาะ ต้องอ่านไปนำเดะเนาะ
เออ
ปลาอวยลงจั่งซี้บ่
เออปลาอวยแล้วฝนตกแล้วมาแล้วมาคือสิถูกเนาะคันอยากมาก็ได้
ยอ <laughs>
<laughs> มันต้องบ่ถูกนี่เรา
ขาสะดุ้งเลาคืองามแท้วะ เนาะ เบิ่งขาสะดุ้งเลางาม
ยายผู้มื้อวาน <laughs>
ยายทองบอกพู้นน่ะสะดุ้งเพิ่นบ่เอาเมียเลยเด้อ
เอ้าเพิ่น เพิ่น เพิ่นเมือแล้วบ่
อืม
เมียแล้ว
เอ้า เพิ่นสิมาอีกบ่
นั่นสะดุ้งเพิ่น
เพิ่นสิมาอีกบ่ซั้น
ย้านบ่มาอยู่ดอกมื้อนี้
เอ้า คือเอาสะดุ้งวางไว้จั่งซั้น เพิ่นหงายไว้นี่เลยบ่
เพิ่นเอาซันไว้นี่นี่อันผู้นี่ยออยู่ของเพิ่นเพิ่นเอาซันไว้ต้นไม้
นั่นเด้ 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 ของเพิ่นก็เข้าแล้วนั่นปลาหยังนั่นเอาแม่ อุ๊ย เอาไปไสล่ะ
ตกน้ำแล้วมันสะดุ้งห่างเพิ่นเพิ่น
เอ้า ตกเป๊ะบัดนี้
เออ
มื้อวานยายนั่นเลาก็ได้ปลาอีไทเด้ออยู่นี่ จักไข่บ่ไข่
เออ
เออมันแล่นมื้อวาน
ได้
เออ วานแล่นแหม ได้ เลาก็ได้ปลาอีไทปลาหยัง
แต่เช้าเพิ่นได้หลาย
ปลาโลดเลาก็ได้บ่ฮึ
อืม
มื้อวานมันแล่นติล่ะมื้อวาน
มันแล่นมันแดดลมพร้อม
<laughs> ปะ
เด้แม่ของเจ้าก็ได้
ไสเดี๋ยวนี้
นั่นเด้ อุ๊ย
อุ๊ย ได้อีหลีว่ะ
โอ๊ยโอ๊ยมาแล้วปลามาแล้ว โอ๊ย ยกสิบบาทก็ได้หมกแล้วนี่เนาะ
<laughs> เออ
รถก็แล่นดีดีดอก รถก็ดาย
หลายคักก็ยังว่า
อุ๊ย เลายกสิบบาทเลาก็ได้หมกแล้วเด้อพี่น้อง
<chuckles>
คันมันถูกให้เราก็ใส่ดอกบาทละโตสองโต
ตัวใหญ่ส่างบ่เข้าเลยเนาะแม่เนาะ
เออ <laughs>
ปากกามันคือบ่แล่นวะ
มีแต่ปากกาน้อยซะส่วนหลาย
เออ ปากกาใหญ่แหม
ปากกาน้อย ปากกาใหญ่มันก็ไปซออยู่ซี้จั่งซี้
เออ
มันบ่มาแล่นวุ่นวันวันซี้ดอกปากกา มาถ่ายเอาเจ้าลง YouTube เด้อนี่แหม
<chuckles>
<laughs>
มาถ่ายเอาเจ้า
มาถ่ายอั่นปลาบ่ถูกลูกล่ะ
<chuckles>
ก็จั่งซั้นล่ะก็ถ่ายไปให้เขาเจ้าเบิ่งว่าบ้านเราเฮ็ดจั่งใดกินจั่งใด
เออ
อืม ถ่ายเบิ่งวิถีชีวิตซื่อซื่อดอกครับ
เออ
ได้บ่ได้อีกส่วนหนึ่งดอก
ได้บ่ได้จั่งว่ากัน เบ้อ
เมื่อวานนี่มันเป็นลมด้วยเนาะ
อืม วานลม
เป็นลมแล้วก็แดดฝนตกแล้วก็แดดออกมาเนี่ยลมวีวีบัด
นั่นเด้ เอ้า นั่นเด้ นั่นเด้
โอ้ยปากกาน้อย
เอาตัวเทิงเทิงลงมานำแหน่เป็นหยังคือบ่เอาลงมานำ
หัวเสียบ
มันหัวเสียบไว้หั่นล่ะ
ทางเทิง <chuckles> ทางเทิงหัวเสียบ
อุ๊ยได้บาทละตัวจั่งซี้ก็เป็นตามันอยู่เดะ
เออ
ว่าแต่วันเข้าเนาะแม่เนาะ
เออว่าแต่มันก็ไคอยู่
ว่าไปอันนั้น ถ้าแม่นว่าอยู่บ้านเราเนาะ เขาเจ้าคือสิยกเบิดมื้อ
ว้าย นอนพร้อมค้างคืนเลยพู้น มันหลายหลาย
โอ้ย
บ่ได้เชิงว่าหลายดอก มันก็ มันก็ไคกว่านี้อยู่
มันเข้าตลอด
เออ
บ่แม่นบ้านเราสิวังยางตั่ว
บ่ บ้านเรา เว้าถึงบ้านเราอยู่นำร่องนำหยังจั่งซี้นะ
อยู่พู้นก็บ่ค่อยมีคนยกเดะเนาะ บ้านหัวโนนบ่มีคนยกเลยเฮ็ดแต่แนวอื่น
บ่มีดอกทางพู้น
เออมีแต่แบบเฮ็ดเฮอะเฮ็ดหยังแบบใส่ด่าง บ่มีมายกสะดุ้งจักคน
จะใส่เหยาะบ่เฮ็ดเหยาะไว้บ่
แม่นญ้อโจมเอาคราวเดียวแหมแม่
แม่นแม่นครับ
เออ
สะดุ้งนี่บ่ค่อยมีเลย มีแต่ซุมข้อยนี่ล่ะ
<chuckles> ทางพู้นก็หากินคนละแนวเนาะ คนละอย่าง
ปลาหลายเนาะข้อยเฮ็ดจั่งใดก็ได้กิน
ประมาณนั้นล่ะแม่
เออทางพี่โอ้ใส่
บ่ได้ร่ำลี้ร่ำไรไปเอาคราวเดียวแล้ว
เฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้แบบฝืดแหน่อยู่ใส่ด่างเขาเจ้าก็ใส่เดะบางฝนตกตก
อืม
เขาเจ้าก็ได้อยู่แต่ว่า
มื้อวานเจ้าได้มาบ่เกาะ
บ่
บ่
เออแม่ใหญ่ทองตัวเพิ่นมา
อืม โอ๊ย มาบ่ทันเลาเนาะ ยายทองเนาะ
เออเพิ่นเมียแล้วเพิ่นสิบ่ถูกหั้นล่ะจั่งว่าเพิ่นเมีย
อืม
คันปลาถูกน่ะเพิ่นบ่เมียดอก
เออ <chuckles>
<laughs>
แม่นอยู่ดอก
เออ
แต่มื้อวานเลาก็อยู่เบิดมื้อเนาะ
อยู่เบิดมื้อเช้าค่ำ
ที่
ไปซั้นแหล้ว พอได้แล้วแลงแล้วง่ายก็สิบ่แล้วอยู่
แล้วอยู่ดอกไปหมกแม่
<laughs>
แซ่บๆคันได้ตัวใหญ่ก็ปิ้งกิน
เออ
โอ๊ยเว้ามาน้ำลายแตก หากินยากเดะ
<laughs>
เอ้ามันหากินยากเดะ
กินยากอีหลีนั่นแหล้ว
มันบ่คือเราไปซื้อพวกปลานิลปลาหยังมากินเดะ
ไข่มดแดงเออ ซื้อแต่ซี้นหมูซี้นไก่เนาะ
โอ้
ตลาดไข่ ปลาทู
โอ้ มันบ่คือปลาจั่งซี้ จั่งซี้นี่กินเฮ็ดจั่งใดก็แซ่บ
เออ แม่นอยู่
ไปตลาดก็พ้อแต่แนวเก่าเก่าตั่ว
เออ
อันนี้มันโดนโดนเราได้กินเทื่อหนึ่งแม่นบ่
โดนโดนจั่งมีน้ำมีฝนตกมาก็ได้ซื้อ
อืม นั่นแหล้ว
มันแล้งโพดปลามันบ่มี
แม่นอยู่ดอกครับ ปีนี้มันแล้งคัก
แห้งเบิดแหมคลองนำห้วยนำอันนั้นน่ะ
อืม
เออแล้วเฮ้ยแม่พรน่ะ
<laughs> โอ้ นั่นเด้ เลาได้อยู่ปลากาน้อย
ผู้ใดสะดุ้งลงน่ะเฮ้ยนั่นน่ะ
แม่พรนั่นล่ะ
ใส่แล้วน่ะ
ไปยกให้เจ้านั่นล่ะยก
พู้น
<laughs>
ได้อยู่บ่เฮ้ย
บ่บ่บ่คือ
บ่ถือบ่
เพิ่นได้ปากกาเดะนั่นน่ะ
กาน้อยน้อยน้อย
เพิ่นได้ปากกาว่ามันครึ่งโลได้เดะนั่น
ไสใส่ยกกันน่ะถุงแยงน่ะ
เอ้ย เอาแต่
ได้อีกว่างั้นตัวนึงอ่ะ
บ่
โว้ย
บ่ได้ถ่ายเลาเลย
<laughs> พู้นน่ะ
พู้นน่ะ
<laughs>
ครึ่งโล แกงใส่หน่อไม้ส้มแซ่บๆเนาะ เอ้ย เว้ามาน้ำลายแตกเลยข้อย
<laughs>
มาอีกบ่มื้ออื่นน่ะ
มา
นั่น
มาเสมอนั่นเด็กผู้หนึ่งน่ะ
โอ้ ไส
นั่นล่ะแล้วมาเสมอ
ไปทอดกฐินซะก่อนมื้ออื่นน่ะ
บ่
ฮะ
ไปทอดกฐินซะก่อนมื้ออื่นน่ะ
เออก็ยามบุญล่ะยามใดพุ่นล่ะ
แล้วเวียกแล้วงานพู้นล่ะติ
เออ
ก็ไปพ่อบุญพุ่นแล้วอันนี้ก็ไปห่อข้าวต้มแล้วตัวมาก่อนเดี๋ยวพ่อพระทันมา
เราไปหาหมอ
ว่า
มันเป็นปากเบี้ยวอยู่เลย เรามึนมึนปากนั่น เราเว้ามันสิฟ้าวๆ
เออ
โอ๊ย เว้ากับลุงหำอยู่วั่งเช้านี่
ไปสีดร้านใด
บ่ได้ฉีดซ้ำหมอก็บ่ฉีดยาให้เรา
ก็ไปร้านที่ละร้านที่ละสา
จั่งว่ามื้อแลงสิไป อั่น ถามซุมเขาเป็นอยู่
ใส่เมียพรมาคือบ่เห็น
นั่นเด้ฟาก
โอ้ได้อยู่บ่
ต้นอันนั้น
เอาสะดุ้งสองอันบ่
<laughs> กินเรียบเลยบ่เด้
เอาของทองย้อน
แต่ว่าอันนี้บ่เห็นยกจักเที่ยเดะนี่ก็ได้
มัน มันบ่ถูกนะโอ๊ย
อุ๊ย
โอ๊ย
นั่นเต้น
โอ๊ยไปแล้ว
เอาแม่นหยังล่ะปลาโดดออกแหม
เออ เต้นไปแล้ว
เพิ่นออกแล้วบ่
เออ เต้นเด้
เอาเอาตัวหนึ่งคือแล่นจวดๆอยู่ไปไสล่ะ
สะดุ้งขาดจั่งใดบุ
โอ๊ย ปลาเข้าเลา
<laughs> ปลาเต้นออก
เต้นออกแล้ว
เทิงโดดออกเทิงอันนี้ปลาหยังโดดออกปลาขาวบ่
ข้าว
เอาตัวน้อยๆคือโดดออกได้หือ
จาก
บ่คันว่าตัวใหญ่ก็ว่าไคดี
มันโดดห้องห้องตะปาขาวหน่อยนะ ขาวนาน่ะ
บัดแล้วมันมีตัวหนึ่งแล่นในสะดุ้งนำเด้บ่หั้นมันหลุดทางใดวะ
ออกสะดุ้งขาดจั่งใดบุ สะดุ้งแม่ขาดอยู่
อันไหนแล้วเหรอบ่พอไป
บ่แม่นยายหวนบ่อยู่เทิงพุ่นน่ะ
บ่
ฮะ
เออ ก็ลาพี่น้องแล้วเดี๋ยวมันค่ำ
เออ เอา พี่น้องก็ <laughs> คลิปนี้ก็บ่ค่อยโดนพามาเบิ่งเลายกสะดุ้ง <laughs> ก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องคนที่เบิ่งจนจบ
<laughs> มาเบิ่งแม่เลายกสะดุ้ง
แต่ว่าก็ได้แหน่อยู่เดะพวกปลาขาวปลาขาวมนอิหยังซี้ ก็ขอบคุณหลายๆครับ คนที่เบิ่งมาจนจบเนาะ คนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามครับ นี่ล่ะพามาเบิ่งเลายกสะดุ้งนี่ล่ะครับนี่ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนครับ บ๊ายบาย ขอบคุณหลายๆครับ
มีโอกาสสิพาไปเบิ่ง อั่นแม่เลาซิดเบ็ดเบิดมื้อ
อา พาเบิ่งเรื่อยๆ
<laughs>
เมื่อวานนี่เห็นซีดเบ็ดไม่ใหญ่อ้วนๆยังได้เหยียดเต็มกระเปียกอยู่
ปื๊ด
อ๋อ เห็นอยู่ ข้อยเพิ่นขี่ออกมาน่ะ ข้อยเห็นอยู่ ตอนเพิ่นขี่ออกมาข้อยเปิดกระติกเบิ่ง
เอาซีดเอาเด้อเพิ่นนั่ง
มีฮอดปลาอั่นอิหยังเกาะคุยลายแหม ปลาหยังเกาะ
คุยลาม
เออ คุยลาม
เออ
มันคือกินเหรอ กินอัน อันนั้นแหม กินอันขี้เดียนแหมแม่
กินบ่ทันแล้ว
เออ ข้อยก็งึดอยู่ ปลากานี่หลายคัก
ปากกาน่ะมันกิน
เนาะ มีแต่แม่ใหญ่ใหญ่บาดนี้
เออ